ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
สงสัยเขมรจัดฉาก ผู้ช่วยทูตทหารหน้าเหวอ เห็นสภาพโดนโจมตี ขณะที่อดีตนักรบชุดดำเผยพิกัดยึดคืนตาควาย จับตาใน ห้าสิบ วัน จากที่ฝ่ายไทยค่ะมีการเชิญผู้ช่วยทูตทหารลงพื้นที่ ซึ่งถูกกองทัพกัมพูชาโจมตี ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาก็ได้มีการนำทูตทหารดูสถานที่ปะทะด้วย ท่ามกลางการประกาศยึดปราสาทตาควายของแม่ทัพภาคที่สอง โดยกลาโหมกัมพูชาได้มีการออกมาตอบโต้อย่างทันควันโดยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าว เดอะพนมเปญโพสต์ ได้มีการรายงานว่า กัมพูชาพาผู้ช่วยทูตทหาร สิบสี่ คนจาก เก้า ประเทศ ตรวจสอบสถานการณ์ชายแดนที่อุดรมีชัย เพื่อลงตรวจศูนย์สุขภาพ โรงเรียนประถม และปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งทั้งหมดได้รับผลกระทบจากระเบิดของไทย ขณะที่ในคืนวันเดียวกันค่ะ กระทรวงกลาโหมกัมพูชา ได้มีการออกแถลงการณ์ในนามของโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา มีเนื้อหาตำหนิพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองของไทย โดยอ้างถึงคำกล่าวที่เกี่ยวกับปราสาทตาควายและปราสาทตาเมืองถม พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองได้ประกาศแผนการเกษียณอายุราชการ ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียง ห้าสิบเอ็ด วัน ประกาศแรก ประกาศจะยึดปราสาทตาควายซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมโดยชอบธรรมของกัมพูชา และประการที่สอง ประกาศปิดปราสาทตาเมืองธม ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำนาจอธิปไตยแห่งบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา คำแถลงนี้ถือเป็นหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ของความพยายามยั่วยุ และวางแผนล่วงหน้าเพื่อรุกรานอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา ประชุมวิสามัญเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดและเจตนารมณ์ของการประชุมวิสามัญของคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ประเทศมาเลเซียครั้งล่าสุด กัมพูชาและไทยได้มีการตกลงกันในประเด็นที่สองเป็นหลัก ซึ่งระบุว่าทั้งสองฝ่ายต้องไม่เคลื่อนย้ายกำลังพล รวมถึงการงดเว้นการลาดตระเวนเกินกว่าตำแหน่งปัจจุบันกัมพูชาเน้นย้ำจุดยืนที่มั่นคงในการแก้ไขปัญหาโดยสันติ และยึดมั่นในหลักการสันติภาพ และปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด กัมพูชาหวังว่าไทยจะยึดมั่นในหลักการเหล่านี้ด้วยความจริงใจ เพื่อแก้ไขข้อพิพาทชายแดน เพื่อฟื้นฟูสันติภาพให้แก่ประชาชนของทั้งสองประเทศ ขอยื่นคำร้องต่อประชาคมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศพันธมิตรที่ได้ทำงานอย่างแข็งขันจนนำไปสู่การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงที่ได้มาอย่างยากลำบากนี้ และขอเรียกร้องให้ประเทศไทยเคารพข้อตกลงหยุดยิงนี้ ไม่เพียงแต่ด้วยวาจาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการดำเนินการที่เป็นรูปธรรม รวมถึงการหยุดยั้งการละเมิดและการยั่วยุทั้งหมด และให้รื้อถอนลวดหนามที่แอบซ่อนอยู่ในดินแดนกัมพูชาโดยทันทีสถานการณ์โดยรวมบริเวณชายแดนยังคงสงบ และทั้งสองฝ่ายควรรักษาเสถียรภาพนี้ต่อไป เพื่อร่วมกันแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ หลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่อาจจะขัดขวางสันติภาพและเสถียรภาพ รวมถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นความปรารถนาร่วมกันของประชาชนทั้งสองประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นความปรารถนาของประชาคมโลกด้วย ก่อนหน้านี้ค่ะพลโทบุญสินกล่าวถึงสถานการณ์ที่ปราสาทตาเมืองทมว่าตอนสู้รบกันนั้นฝ่ายทหารกัมพูชาพยายามที่จะเข้ายึด โดยมีการใช้กำลังเป็นพัน ภายหลังจากเกิดการปะทะกัน ฝ่ายไทยรักษาปราสาทตาเมืองทม แล้วได้ปิดปราสาท และกำลังพิจารณาว่าจะปิดตายหรือว่าปิดบางช่วงไม่ให้ขึ้น ซึ่งต้องรอกรรมการพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้ง นอกจากนั้นค่ะพลโทบุญสินยังกล่าวถึงสถานการณ์ที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ว่าที่ปราสาทตาควายมีฐานทหารกัมพูชาอยู่ใกล้มาก ซึ่งเป็นปราสาทเดียวที่เราตรึงกำลังอยู่และยังเข้าไม่ได้ ซึ่งที่ผ่านมาทหารได้มีการทดลองปฏิบัติไปสี่ครั้งยังเข้าไม่ได้ เขายังเข้มแข็งประกอบกับมีการวางทุ่นระเบิดวางโดยรอบอย่างแน่นหนาล่าสุดข่าววันนี้ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อดีตทหารพรานกรกฎเกตแก้ว นักรบจู่โจมค่ายปักธงชัย ได้มีการออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่า บังเกอร์ป้อมรบบนเนิน สามห้าศูนย์ ภาพทั้งหมดนี้เขมรแอบขึ้นมาทำไว้ที่เนิน สามห้าศูนย์ พื้นที่ด้านตะวันตกของปราสาทตาควาย ห่างขึ้นไปราว ห้าร้อย เมตร เป็นเนินยุทธศาสตร์ทางทหารที่เราจะต้องยึดให้ได้ เพื่อควบคุมการยึดให้เบ็ดเสร็จ จากนั้นเข้ายึดปราสาทตาควายให้ได้ เพราะตาควายเป็นของไทย ขอฝากแม่ทัพภาคที่สองยึดคืนให้ได้ก่อนเกษียณด้วยนะครับ ถ้าท่านทำได้ท่านคือวีรบุรุษของคนไทยทั้งประเทศ เป็นโอกาสของท่านแล้วครับ เกิดมาใช่อื่นเพื่อผืนดินไทย ภาพทั้งหมดนี้เขมรขึ้นมาทำไว้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อมาทหารพรานกรม ยี่สิบหก ค่ายปักธงชัยก็ขึ้นยึดเนิน สามห้าศูนย์ ขึ้นมา และก็มีการลักรั้วลวดหนามยาวไปตามเส้นทางเขตแดน แสดงเส้นเขตแดนชัดเจนเรื่อยมา จนวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขมรได้เข้ามายึดไว้อีก